Magical กิจกรรม
วันนี้เรามาดูคำศัพท์กันนะคะคำศัพท์คำว่า classroom classroom แปลว่า ห้องเรียน มาดูสิคะว่าห้องเรียนเราเนี่ยมีอะไรบ้าง เอาละค่ะคำแรกคำว่า notebook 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 แปลว่าส
มุ
เก่งมากค่ะคำที่สองค่ะ ruler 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 แปลว่า
ไม้บรรทั
เก่งมากไหนโชว์ไม้บรรทัดสิลูกโชว์ไม้บรรทัดนี่เก่งมากค่ะคำที่สาม
ด
eraser eraser เอ้ยเก่งมาก อะไรคะอะไรคะยางอะไรลูกยางลบ แต่ถ้ายางลบก้อนเดียวก็คือ an eraser นะลูกนะก้อนเดียว ต่อไป pencil case pencil case แปลว่ากล่องอะไรลูกกล่องอะไร กล่องดินสอ กล่องดินสอนะคะ วันนี้ใครมีมาบ้างโชว์หน่อยเร็วโชว์อ่ะค่ะคำสุดท้ายคำว่า school bag school bag อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยกระเป๋าอะไรลูก กระเป๋านักเรียน กระเป๋านักเรียนนะคะ กระเป๋านักเรียน school bag เก่งมากค่ะ